เกือบเกือบสามปี กุมภาได้แต่สามปีไม่เคยเห็นหน้ากระเช้าเขาก็ แฟนก็ไปทำงานพอเขากลับมาเราก็ กลับบ้านแล้วก็ดูแลลูกช่วยกัน ช่วยกันดูแล เช้าไปทำงานเย็นกลับมาก็ช่วยกันหาข้าวซื้อข้าวซื้ออะไรมาให้กินเขามองไม่เห็นเขาทำอะไรไม่ได้แต่เขาเลี้ยงลูกเขาได้
ที่พี่บินเอาเรื่องไปลงเฟซอะค่ะ
แล้วหน่วยงานราชการท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาช่วยเราไหม
อืม อืม เพิ่งจะมาเนี่ยค่ะ เพราะพวก พวกพี่เขาเพิ่งรู้
เพิ่งรู้ก็เข้ามานี่
ใช่ค่ะ พอเขารู้เขาเข้ามาช่วยเหลือเรา ชดเชยในสิ่งที่เขา เอ่อ มองข้ามเราไป อย่างงี้ ก็ดีใจนะคะ เพราะว่า เขาก็ได้ทำให้เรารู้ว่า เออ เขาก็อยากจะช่วยเหลือเรา
อืม
ไม่ได้มองข้าม แต่คือเขาไม่รู้อะ เราก็โทษเขาไม่ได้พี่ ของแบบนี้ ใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
ครับแล้วแล้วอยากหนูหนูอยากจะได้อะไรมากที่สุดตอนนี้จะทำยังไง
หนูบอกตรงพี่ตอนนี้หนูไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะพี่
แล้วที่ว่าอยากจะทำศัลยกรรมอยากจะมองเห็นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
การมองเห็นหนูไม่สามารถมองเห็นแล้วค่ะ
เหรอ
ใช่ การมองเห็นนี่ไม่สามารถกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิม แล้วเรื่อง ถ้า ถ้าหนูต้องการคือก็เหมือนเดิมอะค่ะ คือคือหนูก็ต้องการทำศัลยกรรม
คือ
อยากได้แพทย์ที่ช่วยเหลือเรา อย่างเงี้ย ค่ะ
แล้วแล้วในส่วนศัลยกรรมนี่มีใครมาคุยกับเราอย่างพี่บินเขาว่ายังไง
คือตอนนี้พี่บินเขาติดต่อแพทย์อยู่ มันมันเพิ่งจะสองวันนี้เองอะค่ะที่ที่ออกข่าวไป
อ๋อ เหรอ
ที่พี่บินลงเฟซเงี้ย แต่พี่บินเขา ที่หนูมั่นใจพี่เขาช่วยแน่ๆอยู่แล้ว เพราะตอนนี้มัน
อืม
มันมาจะสุดฝั่งอยู่แล้วอะพี่
อืม
ก็พอจ่ายพอใช้ แต่ถามว่าจะพอมีเก็บไหม มันไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าเขาทำงานคนเดียวไง
อืม
แต่เราก็ไม่ เขาไม่เคยให้เราอด
เออ
เขาดูแลเราดี ไม่เคยให้เราอดอยาก
ดี
ใช่
ตอนตอนที่
ก็ไปไหนมาไหนเป็นคนปกติ ก็นั่งรถไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ขอแค่มีคนจูงเราไปด้วยกัน
อ๋อตอนนี้มองไม่เห็นเลยใช่ไหมมิด
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เห็นเลย
แต่เดินไปมานี่ได้เลยในบ้าน
ค่ะในบ้านเนี่ยเดินได้ไปทั่ว ก็ทำทุกอย่างเอง
อืม
เลี้ยงลูกก็ทำเอง ซักผ้าล้างขวดนมชงนมเนี่ย
อืม
เก็บฝาห้องเนี่ย ซักผ้าของแฟน ซักผ้าเราเนี่ยเป็นหน้าที่เรา ทำเองหมดค่ะ
น้ำตาทะลังริน เมื่อสูญสิ้นหมดทุกสิ่ง เธอพ่ายแพ้ความจริง เหมือนคนไร้ค่า พายุพัดพาชีวิต และสลายลงในพริบตา เธอพร้อมที่จะลาหลับไหลชั่วนิรันดร์ เหมือนว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆทั้งที่เธอยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ก็ตอนนั้นแอบชอบเขาครับ ไม่เป็นครับ ตอนนั้นเขายังดีๆอยู่ ก็มีความสุขดีครับ
มากมายกับเธอ
ก็รักเขาเหมือนเดิมอะครับ เขาก็ซักผ้าเองทำอะไรเองกวาดบ้านเลี้ยงลูก เขาทำของเขาได้ครับ ไม่ครับ เขาทำได้ดีกว่าคนปกติบางคนด้วยซ้ำไปครับ คือพยายามพาเขาแต่เขาไม่อยากไปครับ ถ้าเขาจะไปกับเพื่อนเขาเพื่อนที่เป็นแบบเขาอ่ะเขาไป ผมส่งน้ำมันครับ ก็เดือนละเก้าพันครับ ก็พอใช้ครับ คืออยากจะเข้ามาดูแลเขา ก็ยังรักเขาเหมือนเดิมตั้งแต่แรกที่เจอ จนเขาเป็นอย่างนี้ก็ยังรักเขาเหมือนเดิม
ไปเจอที่ไทยแล้วที่ไทยเขาก็เลยถ่ายรูปไว้ แล้วเขาก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์รายละเอียดนิดนึงนี่แหละค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ที่ดินดูรูปแล้วก็จะให้ที่ดินมาช่วย เขาก็รับปากแล้วที่ดินก็มา ก่อนหน้านี้ที่จะมาช่วยหนูก็หนูก็ปกติอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขดี ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เพียงแค่รู้สึก ภูมิใจที่ทุกคน เอ่อ ให้ความช่วยเหลือและเมตตาหนูครอบครัวหนู ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ ที่เมตตาให้โอกาสให้ความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ทีมงานที่ดินด้วย ขอบคุณมากๆ เพราะว่า หนูเองก็รู้สึกดีใจอะค่ะ ที่เขาเข้ามาช่วย เราก็ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้อยู่แล้ว ค่ะ
บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังไม่ตาย หกล้มก็ลุกขึ้นยืนเจ็บปวดก็ทนเอาไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว อย่างน้อยก็เหลือหัวใจที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังหายใจ หกล้มก็ลุกขึ้นยืนที่สุดมันต้องผ่านไป แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ
เออ แล้วแล้วแล้วทราบข่าวไหมว่าคนคนที่ทำเนี่ยเสียชีวิตแล้วทราบข่าวไหม
ไม่ทราบค่ะ ทราบจากพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะเมื่อเช้า
เหรอ เหรอ
ตกใจที่หนูขนลุกเลยนะ
เหรอเออ
ที่หนูรู้สึกขนลุกเลยแหละ
เออ
อืม ก็ก็ แต่ก่อนหน้านี้หนูก็อโหสิกรรมให้เขาแล้ว ไม่ได้อโหสิกรรมแค่ปากนะพี่ เพราะหนูทำจนหนูกรวดน้ำด้วย ทั้งทั้ง
เออ
ทั้ง ทั้งปากทั้งจิตใจหนูเลยพี่ เพราะว่าหนูอยากจบแค่เนี้ย ที่เวรกรรมมัน
อืม
อยากจบอยู่แค่ตรงที่เราเนี่ย ไม่อยากจะไป ต่อแล้วอ่ะ เขาจะยังไงก็ปล่อยเขา เขาอาจจะได้รับเวรรับกรรมที่เขาทำแล้วก็ได้
เพิ่งรู้ข่าววันนี้เองใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพิ่งรู้ ขนลุกเลย
เออ